สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ สวัสดียามเช้า 25 องศาครับวันนี้ 25 องศา เหมือนเดิมครับอากาศดีๆแล้วก็เดินเลาะสวนนะครับ เดินเลาะ อันนี้ ฝั่งของน้องสาวครับ ฝั่งของน้องสาว ดู ใบเริ่มจะเขียวเข้มนะครับทำความสะอาดโคนแล้วครับ อยู่ช่วงเริ่มกักโศกแล้วครับน้องสาวเขาเริ่มเดินเกมแล้วครับ ทำความสะอาดโคนแล้วครับ บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าครับชอบ เย็นสบายลม เบาๆชิวๆ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเป็นเพชรสลาดเองนะครับ เพิ่งจะเริ่มเป็นเพชรสลาดเอง แต่ก็ถือว่าเร็วนะครับปกติเพิ่งจะ หางปลาทู หางดาบ เพิ่งจะหางดาบนะครับ หางดาบลักษณะนี้เยอะนะครับ แป๊บเดียวกลายเป็นเพชรสลาดแล้ว ใบก็จะเจอ แหว่งๆนะครับแมลงเยอะนะครับเราก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ รักษาสุขภาพ คนปลูกนะครับ แล้วก็จะทำให้ทุเรียน เรามีความ อร่อยเหนียวหนึบนะครับ ไม่มีสารเคมีเร่งอะไร หลงลับแล หลงลับแล หลงลับแล4 ปี 4 ปีใช่ไหม3 ปีกว่าครับ ดู ความแตกต่างครับ ต้นนี้ กับต้นโน้น ต้นนี้หมอนทองนะครับต้นนู้นนกหยิบดูความแตกต่างครับ ปลูกปีเดียวกันนะครับ ถ้ามันงามแล้วเจริญเติบโตดีไปไวครับแป๊บเดียวฮะ ดูนกหยิบ นกหยิบโตเร็วมาก เชื่อเลยต้นนี้4 ปีเดือนที่แล้วครบ4 ปีเดือนตุลาปีที่แล้ว ตุลาที่ผ่านมาครับวันที่23 ตุลานะครับ ครบ4 ปีดูสูง 5-6 เมตร สุดยอด สูงแซงต้นนู้นแล้ว ต้นนู้นปลูกก่อน2 ปี บรรยากาศ สบายๆยามเช้า ดู กล้วย น่าจะแก่แล้ว น่าจะแก่แล้ว กล้วยหอม <coughs> ดูหนามดำครับนี่หนามดำ จากโทรมๆก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ หนามดำ รอดแล้วครับ ขนุน เพชรดำรงครับอันนี้เพชรดำรง เพชรดำรง บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า สวยงามครับ เย็นสบายครับ นี่หนามดำครับ หนามดำ ซื้อกิ่งพันธุ์จาก สนามชัยเขตนะครับ กิ่งพันธุ์จากสนามชัยเขต หนามดำ บรรยากาศดียามเช้า ดูเพลินๆไปครับ อากาศเย็นๆมันก็น่าเดินเล่นนะครับ ทุเรียนนะครับถ้าปีที่แล้ว ไม่โทรมนะครับไม่แล้งแล้วก็ไม่เจอโรค สูงใหญ่กว่านี้ครับปีที่แล้วนี่ ไม่ work สวยมั่งงามมั่งไม่งามมั่ง คละเคล้ากันไป เพลินๆไปฮะ หญ้าเพิ่งตัดไปนะ งามอยู่แล้ว ดูเจ้าลูกชาย <laughs> ลูกชายประจำสวน เพลินไปเดินเพลินไป ไม่ได้ชมทุ่งครับชมสวน สวยงามฮะเงาะก็งาม ของน้องสาว เขาขยันใส่ปุ๋ยครับ เงาะของผม แทบไม่ได้ใส่ <laughs> ของเขาใส่ปีละหลายครั้งของผมใส่ปีละครั้ง บางปีไม่ใส่เลย <laughs> ธรรมชาติล้วนๆ ทุเรียน4 ปี ดู4 ปีสุดยอด4 ปีเดือนตุลา ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตอนนี้กิ่งกระโดงฮะ ไม่น่าเชื่อ มังคุด ปีที่แล้วไม่ได้กินลูก สวยงาม3 ปี ทุเรียน3 ปีฮะมันสูงแข่งกับ ต้นกล้วย นะฮะ3 ปี สูงแข่งกับต้นกล้วยครับ กล้วยหอม กล้วยหอมซื้อ หน่อพันธุ์มาจากนู่นนะ ตลาดน้ำลำพญานะครับ ไปเที่ยวตลาดน้ำก็มีขายกิ่ง ต้นตอ หน่อกล้วยนะครับ หน่อละ50 บาท เอามาปลูกขยายพันธุ์หลายปีแล้วครับดู ได้กินลูกสวยๆนะครับ กล้วยหอมทอง โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะยาวไปชมเพลินนะครับ เพลินๆกับ ทุเรียนบ้านเนิน คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ